สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ แต่ว่ามีผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะคะ มารายงานให้กับท่านผู้รับชมทุกๆท่านให้ได้รับทราบกันนะคะ เพราะว่าช่วงเช้านี้มีโทรศัพท์เข้ามาสอบถามผลคะแนนการเลือกตั้งเมื่อคืนนี้นะคะ เยอะมากเลยนะคะ มีโทรศัพท์เข้ามาเยอะมากจนตอนนี้ <laughs> รับโทรศัพท์ไม่ไหวดมยาดมก่อน <laughs> รับโทรศัพท์ไม่ไหวดมยาดมก่อนนะคะ แล้วก็จะมารายงานผลคะแนนจากบอร์ดนะคะ ซึ่งเป็นผลอย่างไม่เป็นทางการค่ะ ซึ่งผลคะแนนการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเนี่ยจะต้องรอกกต.จังหวัดรับรองผลก่อนนะคะ ถึงจะนำมาเผยแพร่ที่เพจของเราได้ เพราะว่าเพจของเราเป็นสื่อหลักนะคะ จะลงคะแนนหรือว่าจะเผยแพร่ข่าวสารเนี่ยจะต้องรอความชัดเจนความชัวร์ที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ ถึงจะเอามาลงเผยแพร่ใน Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของเทศบาลตำบลเวียงฝางได้ค่ะ ตอนนี้มากัน สิบสอง ท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมคะแนนของท่านนายกก่อนนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเวียงฝางอย่างไม่เป็นทางการจากบอร์ดประชาสัมพันธ์ด้านหน้า ด้านหน้าลานนะคะ หน้าลานตรงนี้เราจะจัดบอร์ดไว้ให้ ซึ่งถ้าใครอยากจะมาดูด้วยตนเองนะคะ ก็มาดูได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้จะไลฟ์สดให้ดูผลคะแนนกันก่อนนะคะ สวัสดี สิบหก ท่านนะคะ ใครที่ดูจากตรงไหนกันบ้างนะคะ สนใจในเรื่องราวของการเมืองท้องถิ่นนะคะ มาติดตามกันได้ ตอนนี้เดี๋ยวจะสลับกล้องนะคะ ให้ทุกๆท่านได้ดูผลคะแนนจากบอร์ดนะคะ อ่ะไปดูกันเลย เห็นหรือเปล่าคะ อ่ะยี่สิบท่านที่เข้ามาชมนะคะ ผู้สมัครนะคะทั้งห้าหมายเลขค่ะ หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ผลคะแนนนะคะ แยกตามหน่วยเลือกตั้งนะคะ ก็จะมีหน่วยเลือกตั้ง สิบ หน่วยนะคะ คะแนนรวมจะเป็นตัวหนังสือสีแดงตรงนี้ค่ะ ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะคะ คะแนนรวม สี่ร้อยสี่สิบสี่ หมายเลขสอง ห้าร้อยสี่สิบหก หมายเลขสาม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หมายเลขสี่ สามสิบสาม หมายเลขห้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า คะแนนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งได้ลำดับที่สาม ผู้สมัครหมายเลขสองได้ลำดับที่สอง และผู้สมัครหมายเลขสามได้ลำดับที่หนึ่งนะคะ ผู้สมัครหมายเลขสี่ได้ลำดับที่ห้า ผู้สมัครหมายเลขห้าได้ลำดับที่สี่นะคะ ผู้สมัครหมายเลขที่คะแนนนำเป็นที่หนึ่งนะคะ ก็คือ นายฐานิตกมลรัตนานะคะ ส่วนลำดับที่สองนะคะ ก็คือผู้สมัครหมายเลขสองนางชิดชนกปิ่นทรายมูลค่ะ ลำดับที่สามนะคะก็คือผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนายขันชัยคำอุ่น ลำดับที่สี่นะคะ ผู้สมัครหมายเลขห้านะคะท่านวัฒนะณเชียงใหม่นะคะและ ผู้สมัครที่ได้ลำดับที่ห้าก็คือผู้สมัครหมายเลขสี่นายโยธินสมงามนะคะนี่ก็คือผลเลือกตั้งของ นายกเทศมนตรีตำบลเวียงฝางอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ทุกท่านรับชมกันจากที่ไหนนะคะ ส่งเสียงทักทายกันมาได้นะคะ จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คนนะคะมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะคะ สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง คนค่ะมีบัตรเสียอยู่ เจ็ดสิบเก้า ใบนะคะ แล้วก็มาใช้สิทธิ์แต่ไม่ลงคะแนน เก้าสิบห้า คนค่ะ เดี๋ยวนะคะถ้าเกิดว่ากกต.จังหวัดรับรองผลคะแนนนะคะจะนำเอาเอกสารนั้นนะคะมาเผยแพร่บนหน้าเพจ Facebook ด้วยนะคะยังไงก็กดติดตามเพจของเรากันด้วยนะคะชื่อเพจว่าเทศบาลตำบลเวียงฝางนะคะอ่ะเราจะย้ายกันมาดูที่ผลคะแนนของสทเขตที่หนึ่งนะคะสทเขตหนึ่งนะคะมีผู้สมัครอยู่สิบเก้าคนด้วยกันนะคะ เขตหนึ่ง สิบเก้าคนนะคะ เขตหนึ่งก็จะมีคนที่จะได้เข้ามาเป็นสทหกคนนะคะเพราะว่าเรา จะเลือกกันหกคนนะคะ เฉพาะเขตหนึ่งนะคะ คะแนนรวมนะคะคะแนนรวมอยู่ช่องสีแดงตรงนี้นะคะ ลำดับที่หนึ่งนะคะก็คือผู้สมัครหมายเลขสิบเก้านายชัยยุทธสมตาค่ะ ลำดับที่สองนะคะผู้สมัครหมายเลขสิบเจ็ดนางสมศรีบริบูรณ์นะคะ ลำดับที่สามค่ะนายฐานิเชษฐ์เหลืองสุวรรณผู้สมัครหมายเลขสิบห้านะคะลำดับที่สี่ นายไพรวันอุ่นเรือนผู้สมัครหมายเลขสิบหก ลำดับที่ห้านะคะคนที่ได้ก็คือ นายทิพย์แดงซอนนะคะผู้สมัครหมายเลขสิบสี่ค่ะลำดับที่หก ของเขตหนึ่งนะคะก็คือนางวัลภาปานหมอกผู้สมัครหมายเลขสิบแปดนะคะนี่เป็นผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะก็ดูกันไปคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูผู้สมัครสทนะคะหรือว่าสมาชิกสภาเทศบาลเขตสองกันต่อค่ะ เขตสองนะคะมีผู้สมัครอยู่สิบเจ็ดท่านด้วยกันนะคะตามนี้ค่ะ ผู้สมัคร สิบเจ็ด ท่านนะคะ ก็จะมีอยู่ หก ท่านนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนะคะ ซึ่งณขณะนี้ค่ะ ผู้ที่ได้ลำดับที่หนึ่งนะคะ ก็คือผู้สมัครหมายเลข สิบสอง ดาบตำรวจสมบูรณ์ชำนาญนะคะ ลำดับที่สองคือผู้สมัครหมายเลข สิบหก นายสายชนวุฒิไกร ลำดับที่สาม นายถาวรสารทอง ผู้สมัครหมายเลข สิบเจ็ด นะคะ ลำดับที่สี่ เป็นหมายเลข สิบสาม นายเอก เอกรินทร์บุตรดายุนะคะ ลำดับที่ห้า นางสาวเครือวันขนุนทอง ผู้สมัครหมายเลข สิบห้า และลำดับที่หกนะคะ นางบัวลอยมอนม่วงนะคะ ผู้สมัครหมายเลข สิบสี่ ค่ะ และนี่ก็เป็นผลคะแนนนะคะ อย่างไม่เป็นทางการของ ผู้สมัครสทนะคะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเวียงฝาง เขตสองค่ะ <coughs> เมื่อคืนนี้นะคะ แอดมินก็กลับบ้านประมาณเที่ยงคืน <laughs> ก็มีมึนๆนิดนึง <laughs> มึนๆนิดนึงนะคะ ถ้าอ่านผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นผลยังไม่เป็นทางการด้วยนะคะ แล้วก็ มีอาการ ปวดหัวนิดหน่อยตอนนี้นะคะ นอนดึกด้วยมั้ง <laughs> ค่ะ ใครที่มาทีหลังนะคะ ก็ กลับมาดูผลคะแนนของท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าได้อ่านไปให้ให้ ให้ฟังเมื่อสักครู่หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าใครมาทีหลังจากนี้นะคะ ก็กลับมาดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะคะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะของทั้งหมดนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คนค่ะ มาใช้สิทธิ์ สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง คนนะคะ ส่วนเขตหนึ่งนะคะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สองพันสามร้อยหกสิบ คน มาใช้สิทธิ์ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง คนค่ะ และเขตสองนะคะ เขตสองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สองพันหกร้อยสามสิบห้า คน ผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด คนค่ะ นี่ก็เป็นผลยังไม่เป็นทางการนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ค่ะพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นอาจจะเป็นเอกสารนะคะ ที่ทางกกต.เซ็นรับรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงจะนำมาเผยแพร่บนเพจ Facebook นะคะ ถ้าใครอยากจะดูด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถที่จะมาดูกันได้นะคะ ที่ลานหน้าสำนักงานแบบนี้นะคะ ก็มีประชาชนมาดูผลคะแนนกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ บอร์ดตรงนี้นะคะ เราก็จะตั้งทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ก็คงยังมีอยู่นะคะ ยังจะมีอยู่นะคะ บอร์ดตั้งไว้นะคะ มาดูกันได้นะคะ มาชมกันด้วยตนเองได้ เพราะว่าตอนนี้อาจจะ มีย้อนแสงนิดนึงนะคะ ย้อนแสงนิดนึงก็อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ใครเห็นแล้วชัดหรือไม่ยังไงคะก็ทักทายมาบอกกันด้วยนะคะคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าเห็นเห็นผลคะแนนเห็นตัวเลขชัดหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ